สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่นุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้าเนาะมื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะซุปตา
สวัสดีครับสวัสดีครับ มากินข้าวเด้อ
ได้หยังกิน
นี่แหละก็เห็นนี่แหละ
พี่น้องแม่นุ่ยสิพามาเบิ่งแนวกินซุปตาเด้อพี่น้อง อืม เขียดสองพันปี จีหนัง หนังนี่ก็สงสัยสามพันปีแล้วนี่ถ้าสิอันนี้แก่ปานนี้เขียดสองพันปี
เกี่ยวกับโพสุรส
อืมแจ่ว อันนี้
ทุเรียน
หมกลังไข่ หมกลังไข่แม่นุ่ยอยากกินแม่นุ่ยก็เลยหมกกินเองไผเฮ็ดให้คือจม แจ่วพุ่นน่ะแจ่วมันเหลี่ยนชูรส สิดลงแม่นบ่
อืมมันไม่สอน
ขอบคุณ น้ำปูจากแม่ปุ่นทางเชียงรายเด้อค่ะว่านแม่ปุ่น เราส่งแนวอยู่แนวกินมาให้เมื่อวานนี่ลังหนึ่ง แบ่งสอแหน่ของพ่อแหลมแหน่อืม นี่แนวฝากเพิ่นมีหมากอินทผโอ้เพิ่นว่าหมากบ่ผิด หมากเกาลัด บัวหิมะ หลายอย่างอยู่พี่น้องเราส่งมาเมื่อวานนี่ ขอบบุญขอบคุณอีแม่ปุ่น ทางเชียงรายให้อีแม่อยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้อง เกาลัดนี่โลหนึ่งก็บ่แม่นถูกๆเนาะพี่น้องเนาะเราอยากให้อยู่ให้กินเราก็ได้เลยส่งมาให้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆซุปตาตอนนี้ยอดได้เท่าใดแล้วคือบ่ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นแหน่
เอาขอบคุณขอบคุณเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนเพลงสมุทรทุกคน เดี๋ยวนี้ มาแรงก็เลย
ยี่สิบเอ็ด
มันก็อยู่ยี่แปด
ฮะ มันตกมาบ่ เมื่อวานนี่ยี่สิบเอ็ดอยู่
เมื่อคืนยี่สิบเอ็ด
อ่า
โอ้ยแก้วไหม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผู้ที่ให้การสนับสนุน ให้กำลังแรงใจมาตลอดเอาพี่น้องเนาะ ยายแหลมก็บ่มีอีหยังบ่มีอีหยังตอบแทนพี่ตอบแทนน้อง มีแต่คำว่าขอบคุณขอบคุณขอบใจอยู่ดีไม่แห้ง เอาโอกาสหน้าก็ ติดตามต่อไปพี่น้อง
มากินข้าวพี่น้อง
โอ้ยแก้วก็เรียน
เฮ็ดเองได้ล่ะ
หลายๆคน
กินจั่งใดนี่น้ำปูเนี่ย เฮ็ดจั่งใดกิน ทอดดมเบิ่ง ปลาแดกอีปูบ่
ออกจากวงจาก
<laughs> ปลาแดกคนเหนือบ่ปลาแดกอีปู <laughs> เอาเพิ่นว่าแซ่บเดี๋ยว
เหม็นคือเนี่ยเหม็นนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นุ่ยสิหาวิธีเฮ็ดกินอยู่พี่น้อง เลาว่าแซ่บเดี๋ยวเราเลยอั่นอยากให้ได้กินเราก็เลยส่งมาให้ น้ำปูจากเชียงรายตรงๆจากเชียงราย ขอบบุญขอบคุณ ทุกกำลังใจที่มอบให้พ่อแหลม ให้ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ พอมีกำลังใจสู้ต่อไปพี่น้อง วันที่สิบสี่ ลูกๆแดนเซอร์ก็สิเริ่มเข้ามาซ้อมอีกแล้ว วันที่สิบหกก็สิมีไลฟ์สด รถแห่ วันที่สิบเจ็ดเราก็สิออก ไปงานทาง ประเทศยโสค่ะพี่น้อง
มาหลัง
งานเจ้าภาพค่ะ สิบเก้า เราก็สิเดินทางลงกรุงเทพสิบแปดเราสิเดินทางลงกรุงเทพแต่ว่าก็ยังบ่ทันแน่นอน ซุมื้อนี้คือเรา อ่า สถานการณ์มื้อต่อมื้อเบิ่งสถานการณ์มื้อต่อมื้อเนาะพี่น้องเนาะ จักสิไปถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยอยู่แต่โดม วันนี้แม่หนุ่ยเลยพามาเบิ่งซุปตาร์ กินข้าว อาหารการกินมีหยังแหน่ก็ คือเห็นนี่ล่ะพี่น้อง อืม
รบแบบเท่ๆพี่น้องกำลังมา
อืม เพราะว่าสิเป็นปิ้งเขียดสองพันปี
ยี่สิบสี่ชั่วโมงในสองแสนกว่า
อันเอียงก็หนังแห้งสามพันปี แจ่วโพดชูรสเพิ่นหมกลังไข่
แก้วหนึ่งกับแก้วสามพันปี
อืม แจ่วสามพันปีบ่
ที่ไหนอนุวันแสบเลยอนุวันบุโคจุรส
อันใส่ผักหยังนั่นเจ้าได้ส้มผักหยังน่ะ
อันนี้ก็ สี่พันปีเลยเนี่ย
ส้มผักสี่พันปีใส่เบิ่งยกขึ้นมาเบิ่งแหน่
สมบัติคุม
ฮะฮะฮะ ส้มผักกุมแม่ใหญ่หมอน แม่ใหญ่หมอนพ่อใหญ่ทองลี ฝากส้มผักกุมกุมสองพันปีมาให้กิน คิดพ้อยามใดค่อยเอามากิน ม่วนบ่พี่น้อง จบแบบเท่ๆเว้ยเวอร์ชันยายแหลม สไตล์ไผสไตล์มันเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งยิ้มทั้งหัวทั้งไห้ ทั้งเลยตรวจมา
เหลือตนหยัง
ตนเท่ง
มี เอฟ ซี ถามมาเด้ ว่าอันเขวี้ยงเกิบลงเวทีน่ะถืกพ่อใหญ่ลี่อีหลีบ่
ช่วยนาน ช่วยนาของไทยเนี่ย หน้าหนาปาดรถ
ได้เตรียมเพิ่นบ่ได้เตรียมกองถ่ายบ่
บ่
เอาสดๆเลยนะ
แต่ของไทยละบอก
อืม โยนลงโหลดพ่อบ่ติ
บ่โยนเลยบอกลึกแล้ว
อ๋อ เอาดึกกับโยนนี่บ่อันเดียวกันบ่
อืม มันนี่ก็
มื้อนี้ มื้อนี้แสดงว่าลืมเลยเนี่ย ปกติเพิ่นสิใส่หมวกเด้อเนาะ มื้อนี้เพิ่นลืม ได้เห็นหัวหลอนๆซุปตา
ว่า
อิหยัง
ดูแล้ว
อิหยังบูดส้มผัก แล้ว มันหลายมื้อแล้วว่าซั่นว่าซั่นสิว่าส้มผักสองพันปีบ่ ไปหาขัดมือออกให้เด้อซุปตา มันบ่จืดเลย ซุปตาปลาอ้อย มันหนาผ้าวางซุปตาปลาอ้อย กาแฟเสดิร์ดก็ยังขายเด้อพี่น้องกาแฟเสดิร์ด ผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจก็ โทรไปสอบถามเบิ่ง ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าเด้อพี่น้องเนาะ ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้ากาแฟเสดิร์ด ว่าเพิ่นมีโปรหยังบ่ตอนนี้ แมงวันก็หลายหลายเดียว บางพื้นที่ก็ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้อง ว่าหันบัดว่าหนาว เดี๋ยวนี้บัดว่าฝนตก จักหน่อยก็ว่าร้อนแดด เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนพี่น้อง
มีแม่ปลาหม้อนะเว้ย
เอาสิกินข้าวกับบักโม่แล้วบ่บัดนี้
อืมไม่หรอก
เอ้า ไผซื้อให้บักโม่พูด
หม้อลูกไฟ
ใส่เต็มบ่
ไฟจน
เพิ่นไปไสมาเพิ่นคือได้บักโม่
คือสลาย
เอาสิพาพาบักแตงโมกินกับข้าว ผู้ใดกินข้าวกับบักแตงโมกับกล้วยนี่เพิ่นว่าเฒ่าแล้วเด้
โอ้ย นุ่มก็กินแบบโอ้เป็นแซ่บแล้ว
โอ้ย บักแตงโมแหมหน่วยงามๆกว่านี้เราคือบ่ซื้อเราคือซื้อหน่วยบิดๆเบี้ยวๆ
สำคนนั่นน่ะ
<laughs> สมคนว่าติ ดีเด้อเรายังมีน้ำใจซื้อมาให้กิน บักโม่เปียกหนาตัวนี้
มันแซ่บ
ปาดปาดใส่ถุงยางในเด้อมันสิเปลี่ยนเฮียน ลูกชายเต็มเพิ่นซื้อบักโม่มาฝากเพิ่นมา ซื้อมาฝากหรือบ่มีหมู่กินบ่
บ่
ซื้อมาหลายหน่วยติ
จะซื้อมาว่างปลูกให้
อืม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้อีพ่อแหลม จบแบบเท่ๆในสไตล์ของอีพ่อแหลมเวอร์ชันของอีพ่อแหลมเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนแคล้วคลาดปลอดภัยสำบายดีค่ะ
สวัสดีครับ